All the work must be done by hand.
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องการแปรรูปถั่วลิสงนะคะ
Degrees Celsius.
ถั่วลิสงสามารถแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ
Many producers told us how increasingly difficult it is to get people to do the work.
ไม่ว่าจะเป็นถั่วคั่วทราย ถั่วอบ เนยนะคะ
Unlike anywhere else,
ถั่วเคลือบนะคะแล้วก็ถั่วตัดพวกนี้นะคะ
people
ก็ทำได้หลายอย่าง แต่ ว่า
agriculture, they don't want
อันนึงที่คนไทยก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นทำบ่อยเท่าไหร่ก็คือถั่ว
cinema.
peanut butter นะคะ เมื่อเราได้ถั่วลิสงมาแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูปได้หลากหลายนะคะ ถ้าทำในขณะที่ถั่วใหม่นะคะ จะอร่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรมันก็จะอร่อยทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็พูดเรื่อง peanut butter แต่คือเราไม่ได้ทำเองนะคะ ก็คือคุณวราพรทำแล้วก็เอามาให้ที่บ้านนะคะ ก็เลย
In Portugal,
รีวิวให้นางนิดนึงนะคะ ก็คือ
grapes are still crushed by feet in stone vats
เนี่ยค่ะ peanut butter ของคุณวราพร
in barrels.
น่าจะสักไม่แน่ใจว่ากี่กรัมนะคะ แต่นางบอกว่า นางก็เอาถั่วมาคั่วนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมก็จะมีพวก น้ำผึ้งนะคะ ใช้น้ำผึ้งป่าอย่างดีนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาล แล้วก็มีน้ำมัน รู้สึกว่านางจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ
Starts at sundown and continues well past
เราเห็นคนส่วน ใหญ่เขาทำเขาก็จะใช้น้ำมันพวก
It's like a military.
น้ำมันมะกอกนะคะ olive oil นะคะ
As you can see,
แต่นี่นางใช้น้ำมันรำข้าวนางบอกว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างนะคะ
I know just about anybody wash your feet. Usually, after a
เมื่อคืนนะคะเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เอง
music is brought in and dancing begins.
สำหรับเรานั้นเราไม่สามารถทำได้เลยนะคะ พวกอาหารเหล่านี้นะคุณวราพรเขาทำเก่งนะคะ เทพเจ้าได้ส่งเขามาอยู่ข้างบ้านดิฉันนะคะ ก็เป็นความโชคดีนะคะ ดิฉันก็ได้รับประทานอะไรเสมอนะคะ
They tell me it's good for your skin.
เนื่องจากว่าความสามารถในการทำอาหารเป็นศูนย์นะคะ
Unfortunately, there are just not enough people to crush all
ก็ กินกับคุณวรา พรนะคะ
grapes by foot.
อร่อย
Another technique is auto-vinification.
หอมหอมนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะรับประทานกับพวก
Here, carbon dioxide released naturally during fermentation is used to crush the grapes,
แครกเกอร์นะคะ พวก ขนมปังอะไรแบบนี้ นะคะ
sort of like a percolator.
peanut butter เอาไป ประกอบอาหารอื่นๆก็ได้อีก
A third method that uses robotic feet to simulate foot treading is just recently developed as well.
จริงๆแล้วเราเห็นนะคะเคยดูในหนังไหมที่แบบ พระเอกเอาเรื่องอะไรเอเลี่ยน เอา peanut butter ทา
Basically, the wine starts into fermentation starts the natural process of fermentation.
ขนมปังให้ ลูกแล้วลูกก็ไม่กิน นะคะ
So there's no artificial yeast, it's just water and
ที่ขายต่าง ประเทศนะคะ ขวดเล็กๆอ่ะเขา 70-80 บาทเลยนะคะ
So basically, with the release of alcohol,
แต่ทำเองเนี่ยถ้า
the oleum, which we call the Brix,
คนสุขภาพสายคลีนนะคะก็จะสามารถ
will come down. So the alcohol gets released, the oleum will accumulate.
ควบคุมเรื่องของ ปริมาณน้ำตาล วัตถุดิบที่ใส่นะ
And it comes a time that you will stop the fermentation.
คะ แล้วก็น้ำมันนะคะคือเราสามารถ
And the way to do that basically is to
ทำแบบที่เราชอบได้เลย
fine rennet, which is 7 to 7%
เนื้อมัน creamy creamy ดีนะคะ แล้วก็
Right there, when you add the rennet to the house,
รู้สึกถึงแบบลักษณะของสุขภาพเลยอะค่ะ
juice, the grape juice. Basically, the fermentation will stop because all the bacteria is everything
อร่อย ดิฉันคิดว่าถ้า เป็นน้ำมันมะกอกดิฉันจะชอบมากกว่านี้
The wine is then stored at the quinta until the following spring when it's shipped to Porto.
นะคะ น้ำมันรำ ข้าวมันก็หอมเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งนะคะ เห็นนางว่าจะใช้
The hundreds of Guileans would use boats called barcos ferreiros
เป็นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมัน
to float the wine down the river.
อย่างอื่นด้วยค่ะ นางว่าจะทดลอง
This was a dangerous journey that saw both precious cargo and lives lost along the way.
คือคุณว ราพรถ้าทำ ไม่รู้นางจะได้ กำไรไหมคะว่านางเลือกของอย่างดีตลอดนะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ
Nowadays, it's done by tanker truck.
อันนี้ ไม่รู้ว่านางจะขายเท่าไหร่น่าจะ
Not as romantic,
25 30อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
safer.
แต่อร่อยนะคะ ดิฉันชอบ อร่อยดี
120 kilometers up the Douro River, where port is born.
รับประทาน กับ พวก
It's across the river from Oporto,
rose wine ก็น่าจะโอเคนะคะ พวก sparkling wine หรือว่า
where the Montevideo, where it actually takes its first steps.
ชานะคะอันนี้ชา วันนี้ดิฉันเอาขนมปังมา
The winemaker must now decide on the style of port for the new wine.
ก็จะรับประทาน กับขนมปัง นะคะ
And there are
เป็นอาหารเช้านะคะ นี่ขนมปัง
The essential difference between all port styles is the vessel in which it is aged, be it glass
แบบ ซื้อมา ขนมปังนี่หอ มมากเลย
or bottle, and the length of time it spends there.
กิน ก่อน
Let's start with ruby port.
แต่ว่า ถ้าเราซื้อเขานะคะ เราก็จะ
Sandeman, founded in 1790 by George Sandeman, is famous the world over for port and sherry.
รู้สึกว่าเขาจะ ถ้าเป็นซื้อตามท้องตลาดนะคะ รู้สึกว่าจะ
João Graça called his whole boat ruby port.
เนื้อมันจะเป็น ครีมกว่านี้ แล้วก็
We use it in
เขาเรียกว่า อะไร ไม่ร่วนนะคะ
big vats
อันนี้จะออกร่วนๆหน่อย
Denmark because the big vats avoid deoxidation.
แต่เราก็ชอบนะคะเพราะรู้สึกว่า มัน
They are
เป็นส่วนผสมที่เป็นครีมนะคะ
from 20 to 80,000 liters,
เพราะว่า เขาจะควบคุม ปริมาณน้ำตาลนะคะ
and it keeps
บางคนก็เขาก็ใส่พวกน้ำเชื่อมนะ
the unhealthy esters, the fresh fruit aromas.
คะแทนน้ำผึ้ง ใส่น้ำเชื่อมแทนน้ำผึ้งป่า
White port is made essentially the same as ruby port,
กินอย่างนี้เลย
except it uses white grapes. It's the only style of port that does.
อร่อย
We produce white port predominantly in
สุขภาพดีอยู่เต็มปากเลยนะคะ
Ireland England
คือแบบ
for aperitifs before the meal. In the summer, I like to make it into a long drink.
ถ้าใครที่
Highball glass, 6 lumps of ice, let it say,
รับประทานอะไรที่แบบ ว่าง่ายๆนะคะก็ทำอันนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ
fill up the glass half with dry white port. I would also put a leaf of mint or basil, and then add tonic or soda water for the rest.
เนี่ยอร่อยนะ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดแต่ก็อร่อย
The next major style of port is tawny.
กบฏนิดนึงก็กินอันนี้ไปนะคะ
Tawny ports have long been known as the port shipper's port, or the port shipper's drinking home, hence the Tawnies.
ชอบอ่ะ
And it's only relatively recently that what we call late Tawnies,
ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแท็ก
10, 20, 24,
วราพร inbox ไปหาวราพรเลยนะคะ
have been sold in commercial quantities.
ดิฉัน
If an age is specified on a tawny label, it represents the average age of the
ทำไม่เป็น ค่ะ